สารอนุมูลอิสระอยู่เยอะมาก
ครับคุณหมอ
แล้วก็มันไม่มีแป้ง มันมีคาเฟอีนแต่ต่ำมาก
ครับ
เวลาเรากินกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยคาเฟอีนห้าสิบมิลลิกรัม
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าในโกโก้หนึ่งแก้วเท่าๆกันมีคาเฟอีน
อืม
หกเจ็ด มิลลิกรัม ก็อยู่ประมาณสัก แปดเท่า คาเฟอีนในกาแฟมากกว่าโกโก้แปดเท่า
ครับ อืมบ้างครับโกโก้ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือเขาเรียกลด เขามันมันมีคาเฟอีนอยู่ต่ำๆมันจะพาเอาสารคาเฟอีนและสารที่มีประโยชน์ฟลาวินอยด์ฟลาโวนอยด์ทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม อืม
เข้าไปสู่สมองก็ป้องกันอัลไซเมอร์
โอ้ ดีมากเลยนะเนี่ยครับคุณหมอ
อ่าแล้วก็คนที่เป็นปาร์กินสัน ถ้ากินโกโก้ก็จะลด
อ๋อ
อาการปาร์กินสันเซลล์สมองตายช้าลง
โอ้โฮ
ก็ลดโรคปาร์กินสันและอัลไซเมอร์อันที่หนึ่งนะ
ครับ
อันที่สองคือเขาลดความดันด้วย อันที่สาม
ครับ
มันจะไปกระตุ้น ให้ร่างกายสร้างไขมันดี
ครับคุณหมออาไขมันดีใช่ไหม
ไขมันดีก็คือ เอช ดี แอล ตัวนี้เนี่ยมันจะมี ในโกโก้มันจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนหรือว่าผลิต เอช ดี แอล ขึ้นมา เอช ดี แอล นี่ร่างกายผลิตเองนะ
อืม
เป็นโคเลสเป็นไขมันดีนะ
ครับ
ก็จะมีประโยชน์ต่อเส้นเลือดไม่ตีบตันเพราะว่า เอช ดี แอล มันจะไปละลายเอา แอล ดี แอล ที่ตกตะกอนตามที่ต่างๆเอาไปใช้เอาไปทิ้งตรงที่ควรจะไปอยู่อันที่สามนี่ก็ลดคอเลสเตอรอลเพิ่ม
อ๋อ
เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล
ครับ
ก็ลดการเป็นโรคหัวใจตีบตันสมองเส้นเลือดสมองตีบตัน
อื้อฮือ ครับ
คือโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดทั้งหมดเนี่ยมันจะดีมากถ้ากินโกโก้นะ
อืมครับคุณหมอ
อันที่สี่ อ๋อนี่สำคัญมาก
ครับยังไงครับ
ถ้าใครเครียดไปกินโกโก้
อ๋อหายเครียดได้เลยเหรอครับ
มันจะหลั่งเซโรโทนิน
อ๋อ
ซึมเศร้าด้วย ใครมีอาการซึมเศร้า แล้วเครียดไปกินมันจะหลั่งเอนโดฟินกับเซโรโทนินออกมาพอกินเข้าไปแล้วอันที่ห้าจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันไม่อักเสบ
โอ้โฮ แบบนี้เวลา
ลดการอักเสบถ้าลดการอักเสบเส้นเลือดก็ลดการตีบตันโรคลดโรคพวกเบาหวานความดัน
อืม ครับ
การลดการอักเสบของเส้นเลือดนี่มีประโยชน์มากที่หก การเผาผลาญดีขึ้นแล้วลดการดูดซึมน้ำตาลในเลือดด้วย
โอ
แล้วมันก็ยังไปกระตุ้น
้
คุมการหลั่งอินซูลิน
ครับ
มันไปคุมการหลั่งอินซูลินที่ตับอ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอินซูลินออกมาตามจังหวะที่ดีมันก็จะไม่หิวโหยที่เจ็ดนี่ก็คือจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
คือเมื่อทุกอย่างมันดีหมดแล้วมันก็จะไม่เป็นโรคเช่นเส้นเลือดอักเสบไม่เป็นหืดหอบไม่เป็นมะเร็งไม่ไม่ไม่ทำให้อ้วน
อืม
นี่คือลดโรคต่างๆที่มาจากการที่จะเกิดจากการอักเสบอะไรทั้งหลายอีกหลายโรคมาก